และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ตอนนี้เป็นที่น่าสนใจนะคะ คือในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการลงทะเบียนผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าสิบห้า ราย ในเขตเมืองออสโล ขณะนี้เทศบาลเมืองออสโลนะคะ กำลังพิจารณาออกคำสั่งให้ใช้หน้ากากอนามัย ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถรักษาระยะห่าง หนึ่ง เมตรได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่า เอฟ เอช ไอ ได้ออกคำแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องใช้บริการในระบบขนส่งสาธารณะ ที่ไม่ถือเป็นกฎหมายบังคับนะคะให้ทำตาม แต่เนื่องจากว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นจำนวนมาก ขณะนี้เทศบาลเมืองออสโลกำลังพิจารณาออกข้อบังคับให้ทุกคนต้องใช้หน้ากากอนามัยสำหรับพื้นที่ที่ไม่สามารถรักษาระยะห่าง หนึ่ง เมตรได้นะคะ อันนี้ก็คือต้องรอ รอประกาศอีกทีนะคะ นายเรมอน ยูฮันเซน นายกเทศมนตรีเมืองออสโลกล่าวว่า หากไม่สามารถควบคุมอัตราการติดเชื้อได้ สภาเมืองจะนำมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นมาใช้ หนึ่งในนั้นคือการสวมหน้ากากอนามัย และยังขอให้นายจ้างเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่พนักงานอาจจะต้องมีสำนักงานที่บ้าน เพื่อลดความแออัดในระบบขนส่งสาธารณะด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เทศบาลเมืองออสโลกำลังพิจารณาออกข้อกำหนด ให้ร้านอาหารทุกแห่งต้องลงทะเบียนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการขณะนี้เทศบาลเมืองออสโลนะคะ ได้แนะนำแต่ยังไม่ได้เป็นการบังคับนะคะ ให้ร้านค้าทุกแห่งลงทะเบียนรายชื่อลูกค้าเพื่อให้ตรวจหาเชื้อได้ง่ายขึ้น ในกรณีที่มีผู้ติดเชื้อ อันนี้คือก็ต้องรอรอประกาศอีกครั้งนะคะ อย่างเป็นทางการ ในขณะนี้นะคะ เขตเมืองออสโล สิบห้า เขตเป็นพื้นที่สีแดงที่มีอัตราการติดเชื้อมากกว่า ยี่สิบ ต่อ หนึ่งแสน คน มีเพียงเขต เอ่อ เวสเทรอาเกต เพียงเขตเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ยังเป็นพื้นที่สีเหลือง โดยมีอัตราการติดเชื้ออยู่ที่ ส สิบเจ็ดจุดเก้า ต่อ หนึ่งแสน คนนะคะ เทศบาลเมืองในได้รายงานเกี่ยวกับการติดตามการติดเชื้อในเขตเมืองออสโล ผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดอยู่ในช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีนะคะ เอ่อ ซ้ำก็ยังมีตัวอย่างของผู้ติดเชื้อนะคะ บางคนที่ที่มีผู้ที่ติดต่อเกี่ยวข้องในวงวงจรด้วยเนี่ยมากถึงนะคะ สองร้อยห้าสิบ คน เอ่อ อันนี้นะคะเราก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่ามาตรการที่ทางรัฐบาลเนี่ยหรือว่าทางเทศบาลเมืองออสโลจะออกมาเนี่ยที่บอกว่ารอประกาศเนี่ยจะเป็นอย่างที่เขาเอ่อคิดกันไว้หรือเปล่านะคะ ยังไงก็เดี๋ยวถ้าเกิดมี เอ่อข่าวอะไรนะคะที่เป็นความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะนำมาให้ เอ่อรายงานให้ทราบนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเดค่ะ